สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวแบบสั้นๆกับ IBANEZ นะครับ AZES40 นะครับเป็นกีตาร์ที่ผมเลือกใช้ในช่วงเวลานี้ในการที่ทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับแล้วก็สอนกีตาร์ด้วย คลิปนี้ผมอยากมาพูดถึงความเห็นมากกว่านะครับผมสรุปให้สั้นๆเลยตั้งแต่แรกนะครับ นี่คือกีตาร์ที่ถ้ามือใหม่นะครับจะเลือกเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลนะครับผมนะคือกับราคานะครับกับการเล่นนะครับโอเคนะครับถ้าเป็นคนที่อยากได้กีตาร์เพิ่มนะครับอยากได้ Strat เพิ่มสักตัวหนึ่งนะครับคือมันก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรไปมากกว่า Strat ตัวหนึ่งนะครับ Strat ที่ทำได้โอเคตัวหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะลองตระกูล AC เพื่อให้ได้คำตอบในอนาคตว่าเราควรซื้อ AC ดีไหมนะครับเราจะใช้ ตระกูล IBANEZ AC ดีไหมนะครับผมมองว่าไปลองที่ร้านก่อนครับเพราะว่า feel เนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ต่างจาก Strat ทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับมีแต่ body เนี่ยแหละครับผมนะที่จะต่างกันนิดนึงนะครับตัวนี้มีความ overall สูงนะครับผมนะในมุมมองของผมคือด้วยการมีแก๊กพิเศษของมันเนี่ย ตรงนี้คือทีเด็ดของมันเลยที่ทำให้เล่นได้หลายแนวนะครับมีความเล่นง่าย friendly กับมือใหม่นะครับคือมันเหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะครับคอเนี่ยความยาวเนี่ยมัน25 นิ้วนะครับผมนะแรงตึงสายก็จะน้อยกว่าปกติหรือ Strat ทั่วไปนะครับนิดหนึ่งมันทำให้เล่นได้ง่ายนะแต่ก็เสียความแบบเด้งพุ่งนะครับไปประมาณหนึ่งสาเหตุที่ผมซื้อตัวนี้นะครับผมก็เพราะว่าหน้าตามันครับนะ <laughs> หน้าตามันอย่างแรกคือผมชอบนะครับสีนะครับโทนในการไล่เฉดของมันนะครับ สรุปประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกีตาร์ตัวนี้นะครับแบบละเอียดขึ้นนะครับอีกนิดนึงโอเคกีตาร์ตัวนี้ถือว่าเป็นกีตาร์ที่งานไม่เรียบร้อยนะครับสำหรับผมเนาะก็จุดที่เป็นประเด็นเลยเนี่ยก็คือไอ้ส่วนอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหานะไม่มีเลยโอเค สวยงามนะครับประเด็นคือ ตรง fret ครับ คือวันแรกมาเนี่ย ฝืดด้านสายแล้วฝืด ดันสายแล้วมันแบบเหมือนเอานิ้วไปถูกับกระดาษทรายเบอร์ 2,000 เวอร์เกิน นะครับคือรู้สึกฝืด นะครับเป็นกีตาร์ที่ พยายามปรับมุมองศาในการเล่นแล้วก็จะรู้สึกแบบติดนิดติดหน่อยอะไรตลอดผมเคยจับกีตาร์แบบนี้มาละก็คือเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะหายนะครับแต่ตัวเนี้ย4 เดือนละ ใช้ซ้อมใช้สอนก็ยัง มีอยู่นะครับนิดหนึ่งไม่รู้มาจากอะไรไม่รู้เป็นที่ fingerboard ด้วยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้คืองานทุกอย่างโอเคแล้วแต่พออยู่บนสนามเนี่ยสนาม fingerboard เนี่ยกลายเป็นรู้สึกขัดขัดอะไรไม่รู้อาจจะเป็นที่ตัวนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นที่ตัวนี้ก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ feel โดยรวมเนี่ยมันก็เป็นกีตาร์ตามราคามันนะครับ โอเค fingerboard นะครับมันไม่ใช่ rosewood เนาะมันเป็นไม้ที่ออกสีอมแดงๆหน่อยนะครับก็ ตรงนี้ไม่ได้ขัดใจอะไรมากนะครับผมนะก็คือสเปคนี้ไม้อะไรก็ไม่รู้ว่าชื่อแปลกๆหมดเลยนะครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหาตรงสเกลที่คอ25เนี่ยช่วยในการเล่นเนี่ย ความนิ่ม เนี่ย นี่คือใส่สายเบอร์10แต่ดูมัน มีความเด้งดึงสูง ที่เด็ดที่ผมมองกับตัวนี้ก็คือความที่มัน overall นะครับ คือมันกว้างนะครับเท่านี้ไอ้แก๊กบนนี่แหละทีเด็ดของมันนะโอเคครับ ในอัตราส่วนผสมของแก๊กเกิกอะไรพวกเนี้ยผมอาจจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าสามารถดูได้จาก Official นะครับ ผมดูจากคลิปท่านอื่นๆได้เลย ผมจะพูดถึงแก๊กที่ผมใช้อย่างเดียวเลยนะครับ โอเค กลับมาที่อันแรกก่อน อันแรกผมใช้แค่ ล่างสุดนะครับ ตีเป็น1แล้วกัน1 4 แล้วก็ 5 แค่นี้เลยนะครับสำหรับแก๊กล่างสุด คือจะใช้ในเพลงที่มันเป็นเสียง clean นะครับ อย่างเสียง clean แก๊ก4พวกคอร์ด นะ แก๊ก5ที่ผมใช้เสียง clean บ่อยๆ แล้วก็แก๊กที่1ที่ใช้กับเสียงแตกลองฟัง sound ดู อันนี้ผมขอใส่ reverb ไปเลยนิดนึงแล้วกันถือว่า sound เนี่ยคือเป็น sound ที่ใช้งานจริงตลอดนะ คือมันก็ไม่ได้แบบ metal จ๋านะครับ พอใช้ได้แบบใช้ distortion อะไรเงี้ย จะเรียกว่าไงเป็นกีตาร์ป๊อปได้ไหมเนี่ยคือแก๊กล่างผมใช้แค่นี้เองนะครับนะ ไหนแก๊กล่างลองฟังพวกเสียงแตกที่ พอเล่นป๊อปอะไรได้ไงแต่มัน ไม่ได้ดุ มีไว้กำลังดี แล้วคราวนี้พอมาเป็นเสียงแตกที่เป็นแก๊กบน ใช้ได้เนาะพอใช้ได้พอใช้ได้ นะครับแก๊กสิ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่พอเป็นเสียงแตกที่เป็น high gain นะผมพูดถึง high gain ไปก่อนแล้วกันแก๊กบนเนี่ยผมใช้ นี่ ปัดไอสวิตช์นี้มาก่อนแล้วใช้อันบน มันจะเป็นเหมือนอะไรอะ parallel อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำตำแหน่งไม่ได้เหมือนกันมันผสมจากอะไรแต่คือเนี่ยใช้บ่อยสุดเลยพอเวลาที่เล่นล็อกเนี่ยผมจะปรับมาเป็นแก๊กบนไว้ก่อนเลยเพราะว่าปรับไปแก๊กล่างใช้ตัวนี้ปรับไปแก๊กบนเหมือนใช้คู่นี้คู่นี้ นะครับอันนี้คือเสียงแตกของมันเนอะโอเคแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยพอกีตาร์ตัวเนี้ยผมจะใช้แค่เจ้าเสียง overdrive มากกว่า คราวนี้ผมมาพูดถึงมือใหม่นะครับผมนะที่มองตัวเลือกที่ พูดกันตามตรง มันก็จะมีแบรนด์อื่นเยอะที่แข่งกันในราคานี้นะครับนะตัวนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ผมรู้สึกว่าไม่เสียดายตังค์นะครับนะ ก็อยากให้เจอคอฝืดแบบผมแล้วกันนะ <laughs> ก็เล่นได้นะครับ เอาไว้แบบเพื่อฝึกในระยะยาวนะครับ ได้เลยแล้วก็แบบพอเป็นแล้วเนี่ยค่อยเลือก way ของตัวเองเนี่ยก็ใช้ได้เลยเพราะว่ามันเป็นกีตาร์ที่ overall มากๆเลยนะครับผมนะและไอ้ตรงสวิตช์เนี่ยมันได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะครับเพราะปกติผมเล่น Strat เนี่ยคือผมแทบไม่แตะไอ้โทน2ตัวนี้เลยนะครับคือพอใช้สวิตช์เนี่ยโอ้โหอันเนี้ยใช้ตลอดเลยพอเล่นอะไรใช้ตลอดนะครับโทนนิดหน่อยนะครับ volume ใช้ตลอดใช้หนักมากนะครับคนที่อยากได้ Strat นะครับโดยที่มี Strat อยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรกว่า Strat ทั่วไปเท่าไหร่ในราคาใกล้ๆกันนะครับอันนี้ความรู้สึกผมยกเว้นเรื่องรูปลักษณ์และสีเหตุผลของผมเนี่ยคือผมชอบนะครับรูปลักษณ์และสีของมันนะครับก็เลือกมาเพราะว่าหน้าตาด้วยนะครับประมาณ 80% คนที่ไม่มี Strat เลยนะครับผมแล้วแบบเอา Strat ง่ายๆไม่ต้องแพงอะอะไรง่ายๆตัวนี้น่าสนใจนะครับมันทำงานรอบด้านดีถ้าเกิดคนที่เป็นเรื่องช่างหน่อยเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องของ fretboard มากกว่าผมเนี่ยน่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไม่ยากนะครับผมมองว่า friendly แล้วก็อยู่ได้นานเลยนะอยู่ได้นานนะราคาก็ค่อนข้างดีนะครับถึงสเปคมันจะ อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> นะครับแล้วก็ตรงฮาร์ดแวร์เนี่ยก็คิดว่าไม่ได้แบบใช้อะไรที่มันพิเศษแต่หย่องเนี่ยหย่องเขามีสไตล์ที่เหมือนแบบรุ่นใหญ่นะถ้าจำไม่ผิดคือถ้าจะเจอข้อเสียก็คือเป็นเรื่องของที่ผมเจอนะครับคนเดียวกับกีตาร์ตัวนี้นะซึ่งทุกวันนี้ก็ไม่ได้มาใส่ใจซะเท่าไหร่นะครับเพราะมันเล่นได้มันก็ให้ผลลัพธ์ที่เราโอเคได้นะครับเพราะว่าด้วยการที่ผมสอนกีตาร์เนี่ยชั่วโมงนึงเป็นป๊อปชั่วโมงนึงเป็นล็อกนะครับชั่วโมงนึงเกาอะไรเงี้ยมันต้องอยากหากีตาร์ตัวหนึ่งที่แบบตอบโจทย์อะไรตรงนี้นะครับมีลูกศิษย์ที่ใช้งานเหมือนกันนะครับเขาก็ใช้ Strat เขาก็โอเคนะชอบคือ เป็นซีรีส์ที่ทำสีสวยเทรนยุคนี้มันต้อง soft tone นะครับนะคือตัวนี้ผมก็ไปฟังรีวิวนะจากที่อื่นมาเนี่ย ตอนที่เปิดตัวผมไม่รู้เรื่องเลยตอนเปิดตัวผมไม่รู้จักอะไรมาเลยนะครับนะคือตอนที่เลือกซื้อกีตาร์เนี่ยเราก็ search ดูเรื่อยๆเองนะครับพอไปดูเขาบอกว่าช่วงแรกเนี่ยมันบูมมากนะครับก็ ใช่เพราะเขาทำตลาดค่อนข้างดีคือเขาไปเอา body เนี่ยของรุ่นใหญ่เนี่ยมาทำในราคานี้แล้วอีกคำหนึ่งที่นึกถึงได้ตอนเล่นกีตาร์ตัวนี้คือกีตาร์สูตรสำเร็จนะครับนะคือแบบเนี่ยแหละกลมกล่อมแล้วไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ